ปลูกพืชอื่นขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตรได้ไหมนอกจากข้าว มีคำถามจากพี่น้องเกษตรกรของเรานะคะคลิปนี้จะอธิบายให้ฟัง เมื่อพี่น้องมีการปลูกพืชไปแล้ว สามารถแจ้งขึ้นทะเบียนเกษตรกรพืชที่ปลูกได้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นข้าวอย่างเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลัง ยางพารา พืชไร่อื่นๆ หรือพืชผักอื่นๆ สามารถแจ้งขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้ แต่ในกรณีพืชอื่นก็คือต้องมีพื้นที่มากกว่าหนึ่งไร่ขึ้นไป และมีพี่น้องอีกบางส่วนที่สอบถามเข้ามานะคะว่าทำไมต้องมีการช่วยเหลือเฉพาะพื้นที่ที่ปลูกข้าว หรือช่วยเหลือเฉพาะเกษตรกรที่ปลูกข้าวเท่านั้น ส่วนของพืชอื่นที่รัฐบาลเคยให้ความช่วยเหลือ ยกตัวอย่างเช่นในปี ห้าเจ็ด ห้าแปด เป็นการช่วยเหลือปรับปรุงโครงสร้างยางพาราทั้งระบบ หรือเป็นการจ่ายเงินชดเชยช่วยเหลือเกษตรกรที่ปลูกยางพารา ในช่วงนั้นที่ราคายางพาราค่อนข้างตกต่ำ และในปี หกหนึ่ง ก็มีโครงการช่วยเหลือพี่น้องที่ปลูกปาล์มน้ำมัน ตอนนั้นช่วยพยุงราคาปาล์มน้ำมันที่ราคาผลผลิตค่อนข้างตกต่ำก็มีอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็มันสำปะหลังเป็นการประกันรายได้ในบางปี ปี หกสาม ก็จะมีในส่วนของช่วยเหลือพี่น้องที่ปลูกข้าว แต่ว่าจะเป็นในมาตรการของช่วงนั้นที่มีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ปีนั้นพี่น้องที่เป็นข้าราชการหรือมีเงินเดือนประจำจะไม่ได้รับการเยียวยาหรือไม่ได้รับการช่วยเหลือนะคะ แต่สำหรับพี่น้องเกษตรกรประกอบอาชีพเกษตรกรเป็นหลักเพียงอาชีพเดียว ก็จะได้รับเงินเยียวยาช่วยเหลือในช่วงนั้น และในส่วนนี้เองที่พี่น้องเข้าใจว่าเป็นข้าราชการไม่สามารถขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้ ก็เข้าใจว่ามาจากโครงการของโควิด สิบเก้า ส่วนหนึ่งนะคะ แต่ตอนนั้นในเงื่อนไขที่เขาให้การช่วยเหลือก็คือพี่น้องที่เป็นข้าราชการหรือมีรายได้ประจำรับเงินเดือนประจำยังมีรายได้จากทางอื่น รัฐบาลอาจจะมองว่ายังไม่ได้รับผลกระทบเหมือนพี่น้องเกษตรกรที่มีรายได้หลักจากการทำนาหรือการปลูกข้าวเพียงอย่างเดียว จึงช่วยเหลือในลักษณะนั้นนะคะ ซึ่งในแต่ละปีการประกาศให้ความช่วยเหลือในแต่ละพืช ก็จะขึ้นอยู่กับความเดือดร้อนหรือการเร่งแก้ปัญหาของรัฐบาล นอกจากนี้ก็จะมีโครงการปลูกพืชหลังนาในปี หกหนึ่ง ช่วยเหลือพี่น้องที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หลังนา หรือปลูกถั่วเขียว ไม่ว่าพี่น้องจะปลูกพืชใด ขอเน้นย้ำให้พี่น้องแจ้งขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ เมื่อดำเนินการปลูกไปแล้วไม่น้อยกว่า สิบห้า วัน เหมือนเดิมผ่าน สาม ช่องทางนะคะ ก็คือสำหรับพี่น้องเกษตรกรรายใหม่ แปลงใหม่ สามารถแจ้งขึ้นทะเบียนผ่านเว็บไซต์ e-form
หรือจัดทำแบบคำร้องขอขึ้นทะเบียน
แนบกับเอกสารสิทธิ์สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประชาชน แล้วนำส่งสำนักงานเกษตรอำเภอนะคะ และสำหรับพี่น้องรายเก่าสามารถแจ้งขึ้นทะเบียนได้ทั้งเว็บไซต์ e-form แล้วก็แอปพลิเคชัน FarmBook นะคะ เป็นการอำนวยความสะดวกให้พี่น้อง
สามารถแจ้งขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้ด้วยตนเอง
เป็นการรักษาสิทธิ์ของตนเองในเบื้องต้น เพื่อที่จะมีข้อมูลในการนำเข้าไปร่วมโครงการต่างๆ ดังที่กล่าวมาเมื่อสักครู่ นอกจากนี้ก็จะมีกรณีประสบภัยพิบัติด้านพืช อย่างเช่น น้ำท่วม ภัยแล้งต่างๆ พี่น้องก็จะมีข้อมูลตั้งต้นในการนำเข้าไปขอรับการช่วยเหลือ แต่ถ้าไม่ขึ้นทะเบียนก่อนเกิดภัย ท่านก็จะไม่ได้รับการช่วยเหลือ ขอเน้นย้ำนะคะ เรื่องการแจ้งขึ้นทะเบียนในเบื้องต้นนี้สำคัญมากค่ะ